นะครับมาใหม่นะครับเมื่อสักครู่นะ ผมก็จะคุยไปหน่อยนึงนะครับ ตัดไปเลยแบตหมดไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาใหม่อีกรอบนะพี่นะ พี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วมา <laughs> มาหน่อยมาหน่อยคอมเมนต์มาหากันหน่อยครับพี่ พี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วนะทักทายผมหน่อยครับพี่ มันตัดไปรอบนึงนะขอโทษทีครับพี่ๆนะ ต้องขออภัยจริงๆครับ อ่ะเอาใหม่นะพี่นะเอาใหม่ เมื่อสักครู่ตัดไปแล้วนะ สวัสดีในรอบที่2นะครับสวัสดีรอบ2ครับ มาใหม่มาใหม่ ใครเข้ามาแล้วมาทักทายผมหน่อยนะครับทักทายนิดนึง ทำไมต้องใส่หมวกวันนี้เพราะว่าหนาวครับ หนาวหนาวอากาศเย็นวันนี้อากาศเย็น พี่ๆคอมเมนต์ให้ผมทีนะครับภาพชัดไหมเสียงชัดไหมรอบสองรอบสอง แบตหมดไปแล้วนะครับ มันยังค้างคากันอยู่ว่าเอ๊ะ อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ วันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ ผมไลฟ์2รอบนะครับรอบช่วงก่อน เที่ยงทีหนึ่งนะสวัสดีพี่นกครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับพี่สถานการณ์ที่บ้านเป็นไงบ้างครับพี่ มีน้ำมีไหม น้ำมาไหม คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังนะพี่นะ มารอบ2นะพี่ๆทางเฟซนะใครดูบ้างนะทาง Facebook ทางอันนี้นะผมคงไม่ต้องแชร์เนาะผม คงไม่แชร์รอบ2นะครับ หยุดตก2วันแล้วครับ โอเคครับพี่ แต่ว่ายังไม่ท่วมไม่อะไรเนาะพี่เนาะ บ้านพี่คงไม่ท่วมเนาะ เริ่มมีลมหนาว จะบอกว่าภาคใต้ไม่หนาว ถ้าบอกว่าภาคใต้ไม่หนาวเลยไม่ใช่นะตอนนั้นเมื่อช่วงบอลสีเนาะผมส่งบอลสีไปให้คนหนึ่งตลอดเลยเขารับไปขาย เขาบอกว่าที่บ้านเขาก็หนาวเพราะบ้านเขามีภูเขานะครับ เขาชื่อ เขาอยู่ยะลาหรือผมจำไม่ได้นะ ชุมพรไม่ท่วมครับอ๋อโอเคครับพี่ แต่บ้านพี่ก็น่าจะเพราะมันมีภูเขาเนาะน่าจะแบบอาจจะเย็นๆเนาะ ตอนนั้นเขาอยู่ที่ยะลาเลยอยู่ยะลาเลยยะลาเอ้ยยะลาหรือนราธิวาสนี่แหละอยู่ แต่ว่ามีภูเขาหนาวเหมือนกันเขาบอกว่าหนาวเหมือนกัน ผมขายทุกอย่างนะเพราะว่า ส่วนผมไม่ได้ทำแค่ กล้วยไม้นะทำทุกอย่างด้วยอันนี้ก็จะเริ่มทำต้นไม้แล้วเพราะว่าเดือน มกรา มีงานที่โคราชก็ จองเอาต้นไม้ไปออกงานด้วยนะก็จะเริ่มทำต้นไม้แล้วตอนนี้ ปีหนึ่งออกงานทีหนึ่งเมื่อก่อนออกงานตลอดนะเมื่อก่อนออกงานทุกวันแหละนะ ออกงานแบบ1 เดือน30 วันนี่ได้อยู่บ้านสักไม่เกิน5 วันอ่ะส่วนใหญ่ก็อยู่ต่างจังหวัด อ่ะนะครับมาเดี๋ยวมาขออีกนิดหน่อยนะครับก่อนที่จะปิดไลฟ์จริงๆนะครับก็ <coughs> มันมีหลายตัวที่ยังไม่ได้ขึ้นนะ ก็มาเป็นตัวนี้ ไม้หอมนะพรุ่งนี้น่าจะบานผมคาดว่าน่าจะเป็นสี ม่วงแดง ม่วงแดงนะครับตัวนี้เป็นเทสเซเรต้านะครับเอาไปลุ้นสีพี่ๆเอาไปลุ้นสีผมว่าน่าจะเป็นม่วงแดง มันกึ่งๆแบบ จะบอกว่าแดงเลยไม่ใช่จะบอกว่าม่วงเลยไม่ใช่ พรุ่งนี้บานวันนี้ไม่บานหรอกแหวกไม่ได้ ไม้หอมครับไม้หอม เป็นเทสเซเรต้าไม้เมล็ดครับสีเนี่ยไม่มันน่าจะออกเป็นสีแบบ ออก ไม่แดงแป๊ดหรอกมันเอาไปลุ้นสีด้วยกันนะลุ้นสีนะครับราคา140 บาทนะ140 บาทขอขึ้นอีก3รหัสจะปิดไลน์แล้ว <laughs> ขึ้นแล้วเปิดไลน์มาเพื่อ เนาะ รหัส187ครับเป็นเทส ราคา140 บาทครับ ถ้าบานมาเป็นแดงแป๊ดนี่ก็ราคามันก็จะไปก็เก่านะ เทสเซต้านะราคา140 บาทครับ มาต่อที่ตัวนี้ครับตัวนี้เป็น อุ้ยหอมหอมตัวนี้หอมนะ เป็นลูกบางกอกครับ ลูกบางกอก ลูกบางกอกนะ เป็นบางกอกมีได้เข้าบางกอกซันเซ็ตครับรหัส1188ครับราคา100ครับ100 บาท ราคา100นะ รหัส188ครับ ให้ดอกตลอดปีนะครับดอกมีกลิ่นหอม หอมค่อนข้างมากครับหอมแรงตัวนี้หอมแรง มาต่อที่ รหัส189ครับ เป็นแวนด้าราชบุรีบิวตี้ ตัวนี้ให้ดอกได้ตลอดปีเลยนะครับ แล้วก็ดอกเปลี่ยนสีด้วยนะดอกเปลี่ยนสีได้120 บาท รหัส189นะ189ราคา120 บาทเปลี่ยนสีได้ครับกระถางนี้2ต้นนะ120 บาท ปิดท้ายกับตัวนี้ครับปิดท้ายจริงๆนะ ผมจะเปิดไลน์มาบอกว่าบางคนดูอยู่แล้วมันค้างมาอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าแบตหมดไปก่อนนะ รหัส190ครับ เป็น ตัวนี้ ต้นนี้นะเอาราคาไป90 บาทก็พอ90 บาท รหัส180ชื่อว่าอุดมชัยครับอุดมชัยนี่ให้ดอกได้ ตลอดปีนะดอกค่อนข้างจะเยอะและใบค่อนข้างจะทนนะครับออกดอกได้เร็วนะ2 เดือนประมาณ2 เดือนนี่แหละออกดอกครั้งหนึ่งนะไม้ส้มเลยออกดอกได้เร็วนะรหัส190ครับราคา90 บาทนะอ่ะโอเคพี่ๆนะครับจริงๆอ่ะ ผมไลฟ์มานานแล้วแล้วก็พอดีมันตัดไปนะครับแล้วก็แบบเพื่อดูเฮ้ยเพิ่งเริ่มไลฟ์ทำไมเพิ่งเริ่มไลฟ์ตอนนี้ไม่ใช่ จริงผมไลฟ์มาตั้งแต่ประมาณ เกือบประมาณ6 โมงกว่าทุ่มนึงแล้วนะครับก็มาถึงเวลานี้แล้วนะครับ เมื่อสักครู่มันแบตหมดแล้วมันตัดไปก่อนนะครับก็เลยมาอีกนิดนึงเผื่อพี่คนไหนที่แบบดูนะวันผมจะไลฟ์อย่างเงี้ยนะทุกวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์นะครับเวลาประมาณ 6:45 ทุ่มนึงเป็นต้นไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็อังคารพฤหัสวันอาทิตย์นะจะเป็นตอนกลางวันนะครับเที่ยง5 นาทีเป็นต้นไปวันพรุ่งนี้วันเสาร์นะวันเสาร์เนี่ยจะมีวันพรุ่งนี้เนี่ยจริงๆต้องเป็นตอนกลางคืนนะแต่ว่าผมไลฟ์2รอบนะตอนกลางวันด้วยนะครับแล้วก็กลางคืนด้วยเพราะพอดีช่วงเนี้ยไม้ออกดอกเยอะนะครับอาจจะแบบว่า ถ้าตอนกลางคืนเดียวเดี๋ยวมันขึ้นได้ไม่หลายชนิดนะเพราะว่าการไลฟ์ของผมไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วก็จะพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยเนาะก็ประมาณนี้นะฝากติดตามด้วยแล้วกันนะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับพี่ๆนะเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับตอนเที่ยง5 นาทีรอบหนึ่งแล้วก็ตอน1 ทุ่มรอบหนึ่งนะสะดวกดูตอนไหนก็ เข้ามาชมแล้วกันหรือว่าดูย้อนหลังก็ได้นะครับนะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีพี่นกนะครับก็ฝันดีนะครับพี่อันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ครับปิดไลน์แล้ว ไม่ใช่